สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของอาสามาช่วยเพื่อคนพิการทางช่องสื่ออาสาประชาชนวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับผมบุญมาศรีมาศนะครับพร้อมกับล่ามภาษามือพี่คนสวยของเราพี่นุชสุพัชชานันท์รัญญวิทย์สวัสดีครับพี่นุชครับ อ่านี่แหละจะเป็นสื่อให้กับผู้ที่พิการทางการได้ยินได้เข้าใจเรื่องราวที่เราออกอากาศด้วยเพราะว่าคนพิการนั้นมีตั้งประมาณเจ็ดประเภทด้วยกันนะฮะอยากให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องเหล่านี้ไปด้วยกันทุกประเภทของคนพิการเลยทีเดียวนะครับวันนี้รายการของเราก็เช่นเคยสนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในช่วงแรกของรายการเราจะเริ่มต้นด้วยข่าวดีก่อนที่จะไปสัมภาษณ์วันนี้เป็นแขกพิเศษจริงๆเดี๋ยวจะมีความสามารถให้ท่านได้เห็นว่า ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวบางทีคนทั่วไปอาจจะทำไม่ได้เท่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนนะเอาละครับเริ่มต้นด้วยข่าวสารคนพิการกันก่อนเขาบอกว่าช่วงนี้มีการจัดล่ามภาษามือไทยของสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยครับโดย หนึ่ง มีการจัดล่ามภาษามือไทยของสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยจัดบริการล่ามภาษามือสำหรับคนพิการทางการได้ยินหรือการสื่อความหมายในกรณีต่างๆไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ก็คือการใช้บริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขเพราะว่า อย่างที่เคยพูดกันในรายการนี้หลายครั้งว่าผมที่ได้สัมภาษณ์คนพิการทางการพูดจา เห็นแต่พูดไม่ได้นะฮะ มันมีปัญหามากเลยที่จะสื่อความหมายกับหมอกับแพทย์เขาก็จะจัดล่ามภาษามือนี่นะครับเช่นบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขบางทีเจ็บปวดบอกไม่ได้อะอันนี้แหละคือสำคัญหมอก็รักษาไม่ถูกจุดนะครับสองในกรณีที่สองคือเช่นคนพิการทางการได้ยินเนี่ย ไปสมัครงานหรือการติดต่อประสานงานในการประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวของเขาก็สื่อสารกับสังคมลำบากอีกนะครับกรณีที่สามครับที่จะต้องจัดล่ามภาษามือภาษาไทยของสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยคือ กรณีที่เขาได้รับความทุกข์ยากแล้วไปร้องทุกข์กล่าวโทษหรือเป็นพยานในชั้นพนักงานสอบสวนหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายอื่นอันนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเขาด้วยกรณีที่สี่ครับการเข้าร่วมประชุมสัมมนาองค์กรงานอบรมกับคนทั่วไปเชกเช่นเดียวกันจะได้สื่อความหมายได้ชัดเจนและกรณีที่ห้าสุดท้ายคือบริการสาธารณะอื่นๆที่เพื่อคนไทยทุกคนการที่ ได้มีการจัดล่ามภาษามือไทยของสมาคมคนหูหนวกแบบนี้แห่งประเทศไทยแบบนี้ ถือว่าให้คนไทยทุกคนตามรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์ได้เข้าถึงบริการสาธารณะได้อย่างเท่าเทียมทัดเทียมกันนั่นเองครับเอาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่เว็บไซต์สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยตามหน้าจอที่ได้ขึ้นนะครับเบอร์โทรศัพท์เว็บไซต์ต่างๆลองติดต่อไปดูถือว่าเป็นการทำความดีช่วยเหลือคนด้วยถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ